เรามาดูคมมีดของเขานะครับผมดูครับโอ้โหคมหวานเจี๊ยบเลยนะครับดูอ่าเฉือนเบาๆแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอนะครับอ่ามีดทำครัวนะครับตัวนี้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับผมตัวนี้เป็นด้ามนะครับด้ามไม้ปักหมุดให้สามหมุดนะครับส่วนตัวท้ายนะครับผมตัวนี้เจาะรูไว้ให้นะครับเอาไว้เกาะตะปูหรือห้อยเชือกนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นใบมีดเหล็ก เอส เค ห้า นะครับใบมีดเหล็กแมงกานิสนะครับผมตัวนี้ขายอยู่ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมแถมปลอกหนังซอง พี ยู ให้ฟรีนะครับผมหนานะครับตัวนี้ดูนะครับอ่าเวลาเราเอาไว้ใช้หรือเอาไปใช้งานนะครับเราสามารถเก็บรักษาคมมีดของเขาได้นะครับตัวนี้นี่แบบนี้สวยงามเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอ่าตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะครับร้อยเล่มสุดท้ายร้อยเล่มสุดท้ายนะครับแถมปลอกซองหนังให้ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักแชททัก inbox หรือพิมพ์เก้าเก้านะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับมีแอดมินตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ